พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 9 พระคริสต์ในฐานะที่เป็นการเป็นขึ้นและเมล็ดข้าวสาลี วันจันทร์ เลขโรมัน 1 เราสามารถมีประสบการณ์รับสุขและสำแดงพระคริสต์ในฐานะที่เป็นการเป็นขึ้น อาราบิก 1 ถ้าจะมีชีวิตเป็นอยู่ในการเป็นขึ้น เราก็ต้องมองเห็นหลักความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับการเป็นขึ้นของพระคริสต์ วงเล็บ 1 พระคริสต์ที่อยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ได้บังเกิดจากพระเจ้าในการเป็นขึ้นของพระองค์เพื่อกลายเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า วงเล็บ 2 ผู้เชื่อของพระคริสต์ทุกคนล้วนได้รับการบังเกิดใหม่จากพระเจ้าพระบิดาผ่านการเป็นขึ้นของพระคริสต์เพื่อก่อกำเนิดคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์เป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบของพระองค์ วงเล็บ 3 พระคริสต์ในฐานะอาดามคนสุดท้ายได้กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วงเล็บ 4 หากการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีประเด็นหลักเหล่านี้ วงเล็บเปิด พระบุตรหัวปีของพระเจ้าในฐานะที่เป็นศีรษะของพระกาย บุตรมากมายในฐานะที่เป็นอวัยวะของพระกาย และพระวิญญาณนั้นในฐานะที่เป็นธาตุแท้และความเที่ยงแท้ของพระกาย วงเล็บปิด ก็จะไม่มีคริสตจักร ไม่มีพระกายของพระคริสต์ และไม่มีแผนการบริหารของพระเจ้า อาราบิก 2 พระวิญญาณนั้นคือความเที่ยงแท้ของพระเจ้าตรีกภาพ ความเที่ยงแท้ของการเป็นขึ้น และความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์ วงเล็บ 1 ความเที่ยงแท้ของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ที่สำเร็จสุดยอด วงเล็บ 2 ความเที่ยงแท้ของการเป็นขึ้นคือพระคริสต์ในฐานะที่เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วงเล็บ 3 พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ทำให้ทุกสิ่งของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนกลายเป็นความเที่ยงแท้ในพระกายของพระคริสต์ วงเล็บ 4 ถ้าไม่มีพระวิญญาณนั้นก็ไม่มีพระกายของพระคริสต์ ไม่มีคริสตจักร สัปดาห์ที่ 9 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 16 ข้อ 13 ถึงข้อ 15 แต่เมื่อพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้มาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความเที่ยงแท้ทุกอย่าง พระองค์ให้เราได้รับสง่าราศี เพราะพระองค์จะทรงนำสิ่งที่ได้รับจากเรามาแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเรา เหตุฉะนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า พระองค์ทรงนำสิ่งที่ได้รับจากเรานั้นมาแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย ในการเป็นขึ้นเดียวกันนั้น พระคริสต์ได้บังเกิดเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ส่วนผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรอย่างเรา ก็ได้บังเกิดเป็นบุตรมากมายของพระเจ้า เป็นฝาแฝดของพระคริสต์ นอกจากนั้นในการเป็นขึ้นเดียวกันนี้ พระคริสต์ยังได้กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วันนี้การศึกษาพระคัมภีร์ของข้าพเจ้าเกี่ยวกับการเป็นขึ้นนั้น ได้กลายเป็นการสรุปรวบยอดแล้ว การสรุปรวบยอดนี้คือการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ไม่ใช่แค่การที่พระเจ้าทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ในการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวนี้ พระเจ้าได้ทรงกระทำให้สามสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำเร็จสมบูรณ์ พระองค์ไม่ได้ให้กำเนิดพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ให้กำเนิดพระบุตรหัวปีของพระองค์ พระองค์ทรงให้กำเนิดบุตรมากมายของพระองค์ในการให้กำเนิดหนึ่งเดียวนี้ และพระองค์ทรงกระทำให้พระเยซูคริสต์ที่เพิ่งได้รับการบังเกิดใหม่จากพระเจ้าผู้นี้ กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต สามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ถูกทำให้สำเร็จสมบูรณ์ในการกระทำครั้งเดียวนี้ หากการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีประเด็นหลักเหล่านี้ก็จะไม่มีคริสตจักร ไม่มีพระกายของพระคริสต์ ถ้าในพระคัมภีร์ไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับพระบุตรหัวปีของพระเจ้า บุตรมากมายของพระเจ้า และพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็จะไม่มีแผนการบริหารของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร พระกายของพระคริสต์ก็คือคริสตจักรในวันนี้ และความเที่ยงแท้ทั้งหมดแห่งพระกายของพระคริสต์ก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอด ความเที่ยงแท้ของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ที่สำเร็จสุดยอดของพระองค์ ความเที่ยงแท้ของทุกสิ่งที่พระเจ้าตรีกภาพทรงเป็น ทรงมี และทรงสามารถกระทำ ก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้นี้ ความเที่ยงแท้ของการตายและการเป็นขึ้นที่พระเจ้าตรีกภาพทรงผ่านนั้น ก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้นี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้นี้ได้กระทำให้ทุกสิ่งของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน กลายเป็นความเที่ยงแท้ในพระกายของพระคริสต์ ทุกสิ่งที่พระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนทรงเป็น ซึ่งครอบคลุมถึงความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ ชีวิต ความสว่าง ฤทธิเดช พระคุณ และคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ล้วนได้ถูกแปรสภาพเป็นจริงโดยพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ เพื่อจะกลายเป็นคุณลักษณะที่เป็นจริงแห่งพระกายของพระคริสต์ คุณลักษณะของพระเจ้าเหล่านี้ได้ถูกแปรสภาพเป็นจริงในคริสตจักร โดยพระวิญญาณนั้นที่อยู่ในพระกายของพระคริสต์ ดังนั้น คริสตจักรจึงมีความเที่ยงแท้แห่งคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งที่พระเจ้าตรีภาพได้ประสบการณ์ ซึ่งครอบคลุมถึงการกลายเป็นเนื้อหนัง การตรึงตาย และการเป็นขึ้น ก็ได้ถูกแปรสภาพเป็นจริงโดยพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ เพื่อกลายเป็นประสบการณ์จริงต่อพระกายของพระคริสต์เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถดำเนินชีวิตมนุษย์ที่ปกติอยู่บนแผ่นดินโลกในวันนี้ได้ เราสามารถจัดการกับเรื่องราวด้านลบต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราด้วยศักยภาพแห่งการตายของพระคริสต์ เราไม่บันดาลโทสะไม่กล่าวโทษหรือตำหนิผู้อื่น เพราะการตายของพระคริสต์ได้ถูกแปรสภาพเป็นจริงอยู่ภายในเราโดยพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ นอกจากนี้พระวิญญาณนั้นพร้อมด้วยการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็ได้กระทำการอยู่ในเราทำให้เราสามารถรักและให้อภัยผู้อื่นได้ ตัวอย่างทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือการที่พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ได้นำประสบการณ์ของพระเจ้าตรีกภาพเองมาแปรสภาพเป็นจริงอยู่ในคริสตจักร เพื่อกลายเป็นประสบการณ์จริงต่อคริสตจักร นี่ก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ของพระเจ้าตรีกภาพที่ได้กลายเป็นความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์ บัดนี้พระวิญญาณนี้ทรงอาศัยอยู่ในวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเราและเข้าสนิทกับวิญญาณของเราจนกลายเป็นวิญญาณเดียว พระองค์ไม่เพียงอยู่ในเราแต่ยังได้เข้าสนิทกับวิญญาณของเราจนกลายเป็นวิญญาณเดียวกันกับเราด้วย ดังนั้นเราจึงต้องฝึกฝนหันทั้งตัวของเราเข้าสู่วิญญาณที่เข้าสนิท และตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณที่เข้าสนิทนี้ เราต้องพูดกระทำสิ่งต่างๆปฏิบัติต่อผู้อื่นและจัดการเรื่องราวต่างๆตามวิญญาณที่เข้าสนิทนี้ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในวิญญาณที่เข้าสนิทนี้เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตออกซึ่งพระกายของพระคริสต์และกลายเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์